ว้าประตูเมืองเพิ่นนี่ยังบ่ได้มีแตะลึซึกโลเลยค่ะ พิลึกเด้อนี่ค่ะ ทางนี้ก็เป็น ocean แล้วเด้อค่ะ เป็นทะเลละ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนละ Alles nog intact, hè?
Hè?
Alles nog intact.
Ja. Ja, ook wel gerestaureerd. Wel uniek.
Maar wel zeker uniek, ja.